เออมันสังเกตอยู่
สบายดี สบายดีตอนสายๆบรรยากาศแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อสะพานไทยลาวออกมาข้างนอก มาส่งมาหน้าหน่อย โรงเรียนแล้วก็พากันออกมาเล่นกินเขาวริมคลอง อันนี้ก็เตียงบ่ก็เจ้านั่งเล่นแหละนี่บันไดลงแม่น้ำโขง
เขาเจ้ามาเลี้ยงงัวแม่เพิ่นเฮ็ดหมองนั่งเล่น
อืม เป็นบ่นั่งเล่นเนาะ
เออเฝ้างัวเพิ่น
เออ นั่งพิงแดดอยู่นี่ก็คักก็ได้นี่อุ่นเด้
ยังมาเลี้ยงอะที่มานั่งกินข้าวได้สบายเลย
นี่เออ
แต่ว่าตอนนี้มานั่งตายเอาเนี่ย
นี่บรรยากาศ
เตียงนี้มันเป็นเตียงที่ผมเห็นแล้วเป็นลุงเรามาเลี้ยงงัวเรามาเฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง
คัก อันนี้เห็นไหม
แม่นเรามาเลี้ยงงัวผูกไว้เนี่ยเราก็เลย
เออเห็นไหม
เราสิมานอนนี่ล่ะก็เนี่ยนี่หมดมือช่วงบ่ายแต่เบิ่งรถนี่
เออแล้วนอนอยู่นี่เออ
ช่วงบ่ายเราก็มาแล้ว เราจะมานอนเฝ้างัวแล้วเรางัวมาผูกอยู่นี่
อืม นี่ซื้อกับข้าวมากินพี่น้อง มานั่งกินอยู่นี่
อันนั้นก็ต่างคนที่เฮ็ดเอียงอ้าวพี่น้อง
ฮะสบายดีพี่น้อง กินข้าวแคมของเด้อข้าวจีบใส่ไข่ นี่ก็แหนม
โอ้บ่เป็น
อืมกิน
การออกเพิ่งเต้าไปเอาไว้จังซี่ก็ได้หรอก
นี่ก็แหนม
น่าจะอยากเนาะมีแต่ของมาของดอง
มา มีแต่อันนี้กันปิ้งแหนมคือกัน
มีหยังคือซื้อแต่แหนมแม่
กินไหม
อ่ะมันบ่มีปลาคนกับปลาก็
ข้อยก็เบื่อเนาะแม่เนาะ
มันเป็นแต่อยากปิ้งไก่คนก็บ่เป็นแต่อยากบ่ลงซื้อ
เออ
เออ
ก็เข้าใจเราอยู่เราเบื่อ
เฮ็ดได้ได้ซะก็เลยซื้อนั่นนี่นะ
บัดแก้วก็บ่ซื้อมาบัดนี้อันนี้ก็แหนมพี่น้อง
มันบ่มีแจว อันนี้ก็แหนมอีก
แต่ว่าอันอันแม่อันนี้ซื้อมาส่วนมากมันคันได้คันได้เป็นปานใดเด้เพราะว่า
เออ
เออบ่พากินมันค่ะเป็นเลย
เขาเจ้าเฮ็ดวันต่อวันน่ะนะ
ฮักเขาว่าเป็นแล้วค่ะ
โอ้ย
เด้โอ้
เอานี่ ขนม เอา
มามากินข้าวเถอะน้อง
อย่างผมโพสต์คลิปเมื่อกี้นี่ผมก็เลย
ก็อยากกินซุปหน่อไม้อย่างเงี้ยเนาะ
เบิ่งก่อน เฮ็ดเอาเนาะบัดนี้เนาะเออ
แก้วก็บ่มีขายอหย่างวะ
เซเว่นเขาลืมซื้อ
ตำก็บ่มี
ลืมซื้อเซเว่นนะแจวเซเว่นแซ่บ น้ำพริกนรกอร่อย
ไม่หัดตำหัดกินปิ้งปลาก็ไม่ได้ปิ้งปลานิ่นตัวใหญ่นะเขาบ่อยาก
อืม
อืมไม่ก็ไม่อยาก
อืม
เขากินแล้วเมื่อวาน
อืมขอจะก้อนไปละม่อนนั่นกันนะเออ
อืม
ก็ก็อยากกินเนาะ
โอ้ยคนมากินอ้างกันต่อหน้ามันก็อดบ่ได้เด้อแม่ คันแม่นว่าเวทสิเป็นคนคันบ่เห็นคนกินหยังเขาก็บ่ค่อยอยากหรอกด้านข้อยเห็นเพิ่นกินแล้วน้ำลายมันออกมาเองอัตโนมัติเลย
อันนี้มันห่อนๆอยู่
อืม อืม
แล้วแบบเป็นเกาะๆก็มีเพชร
แซ่บอยู่เอ้า
แค่กินเลยนะ
บ่บ่อืมผมก็จักหน่อยก็ว่าอั่นกินนี่คือเก่าแหล้วพี่น้องหมดมื้อ
กินให้ขอยช่วยสิขอยอยากกินข้าวได้ขอย
อืม
สิบโมงยังเหรอ
เอาสิไปใส่ต่อ
แล้วจะข้อยเป็นโชเฟอร์ แล้วแต่ผู้เจ้าสิพาไปไสอยากไปถ่ายคลิปไสก็บอกแล้วสิพาไป
เราจะอยากเมื่อนอน
อ้าวต้องว่าไปอีก
เราก็อยากนอนไป
แน่นอนก็บ่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
เอาก็คือเรากินไปเฮ็ดกินเพื่อน
แม่จะว่าลองให้เจ้าเดาเจ้าคิดว่าต้นนั้นซำสาใหญ่นี่มันสิจักปีหรอแม่
เว้ยจักเถอะเนาะ
มันเป็นพันน่ะบ่ล่ะแม่เนาะจักสมัยใดเนาะ
บอกกระโดดซ้ำหำ
เออ
มาสิเว้าก็ทนเนาะอายุยืนเนาะต้นไม้เนาะ
โอ้ต้นไม้อายุยืนเดะอยู่จนว่า
แต่คอยพันเกิดพุ่นน่ะ
แม่นเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยปีก็ว่าไป
อนุรักษ์ไว้เนาะ
อืม
มีอันมี มีเจ้าที่แล้วหันอยู่หั่นน่ะ
อืม
ต้นใหญ่ๆแบบนี้
มันมีหั้นแหล้ว
บ่เห็นเนาะนอนอยู่เฮือนอยู่บ้านเฮาเนาะไปตัดต้นไม้ไงมันตายเนาะแม่เนาะ
ถ้าเบิ้นเป็นคนมาเผาถ่านเด้
อ๋อบ่เป็นหยังเพิ่นหนี้แล้วนะแม่นบ่
เพิ่นแห้งบอกมาเข้าความพันเขาเบิ้นซ้ำ
บอกว่าอะไร
จะเอาไปมันหมดเด้อไหมน่ะเอาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดเฮือนใหม่ข่อย
อืม อืม
เอาไปเบิดไปเฮ็ดเฮือนใหม่ข่อย
อืม
มันดอกมันยังหมดแล้ว
ครับ
เฮือนข่อยดอกหมดแล้วเฮือนข่อยเก่าหลายปีแล้วแล้วอ่ะ
อืม
เอาไปโลดบักหลาตัวใดเอาไปบ่ได้ก็ตัวใหญ่ให้เด้ตัวใดเอาไปบ่ได้ก็บ่ต้องเอาป้าสิมาหา
อืม
มาบอกความพันข้างแน่ได้ก็บอกเจ้าคือบ่ไปไต่ธูปบอกเพิ่นแหน่เพิ่นบอกเลขบอกเบอร์แหน่เขาว่าคือหามาเผาก็คือให้เพื่อนให้เพิ่นแหละนะ
ยามม่วนมานอนเรือนหลังใหม่ หลังเก่าเรานี่เจ้าฝันเห็นอิหยังจักเที่ยไป
นอนหลับบ่ได้ฝันเห็นหยังปกติ ก็คือนอนอยู่เรือนเรา
อืม
แต่ว่าสะดุ้งสะดุ้งเวลาตื่นคิดพ้อแต่ว่าคิดว่านอนแต่ในเรือนเจ้าของอะนะ
อืม
อืม
เขาก็จักพันยังบ่ซื้อคำพันคืนนี่
อืม
มันน่ากับลูกจะเลิกๆไปนะตื่นตื่นแม่ <laughs> ลูกเฮาตื่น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 โอ้ตีสี่มาตื่นตื่นอีหยังวะอยากกินนมบะสันอยากกินนม
อ๋อมันคืนแต่เช้าเช้า
นอนแต่วัน
อืม
แม่นพานอนแต่3ทุ่มกว่า
บ่แล้วเด็กนอนบ่นอนเล่นมันนอนบาทเดียวทำได้นอน
มันบ่ได้เว้นปันใดหนาเมื่อคืนก็เดึกเติบสี่ทุ่ม อืม
นอนขึ้นเหรอ
แม่น
ฮะ
ตื่นตื่นตื่น
อยากไปบ่นั่นกะว่าไปเล่นซ้ำได้กลับมารับลูกเลย
ไปไส
เอากระทาดแล้วเราบ่จะเข้าไปก็ได้ไปโตเตหาเบิ่งคนรอบๆก็ได้เด้เนาะแม่เนาะคันบ่อยากเข้าไปว่าคนมันหลาย
บ่เข้าในนะ
ขออยากกินมะขามหวาน
เออ
ถ้าค่อยไป
แถวนอกๆพี่ละแถวนอกๆพี่
เออ แม่นเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นบุญเป็นงานเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็สิคือติเนาะเราก็ต้องไปเบิ่ง
แม่ เขาอยากกินมะขามหวาน ถ้าเขาไปเขาจะไปซื้อมะขามหวานเท่านั้นแหละ
เออ
อืมเออไปก็ไปเลย
นี่พอพอสิพาเลียบทางโขงไปเลย
อืม
คันม่นคิดว่าคนมันหลายมันหนักก็
ส่วนอีปีดไปนั่มบอก
สิแล่นเข้าไปหยังเนาะเราก็เบิ่งทางข้างก็ได้เนาะแม่เนาะไปโตเตแถวนั้นไปหาถ่ายคลิปย่างเบิ่งเจ้ามงเจ้าฟ้า
อืมบ่ต้องเข้าในหรอกหาเลาะเล่นแถวทางนอกอะ
แม่น ถึงเข้าไปแม่ก็สิไปเบียดเด้อผมสิบอกให้ อืม เจ้านั่งเจ็บขาเจ็บแข้งเจ้า
อยากได้มะขามหวานมันเป็นหยังดอกมันมีแล้วเนาะมะขามหวานนี่เนาะ
มีนะ
อืมเพราะว่าน้องม่วนเว้าขึ้นว่าเมียสิเมียนอนว่าซั่นพี่น้อง
ไปหาซื้อแนว
โอ้โฮคนละอุกอัง
อ้าวเฮือนมันมีหยังเฮ็ด
เออมันบ่มีหยังเฮ็ดไปถ่ายคลิปเรือนเพิ่นเนาะก็บ่อยากถ่ายเนาะแม่เนาะ
นอนแล้วอยากนอน
ถ่ายได้แต่ทางหลังเว้ย
พักผ่อนไปซื้อมะขามหวานเนาะ
อืม
เอากินแบบ
ผมบ่อืม
อันนั้นเจ้าที่นี่คันสิเว้าเนาะพี่น้องบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อมันมีคือกันเด้เนาะแม่เนาะ
นี่
มีเด้อพี่น้องคันเรา
นี่กูมองแหละ
เฮาน่ะบ่ค่อยเจอดอกแม้แต่เฮือนเจ้าของเฮือนไผก็บ่ค่อยเจอ
แม่น เจอในความฝันก็คือเพิ่นมาหานั่นล่ะก็สมมุติเนาะแม่เนาะ
อืม คนพันก็บ่เจอเพราะว่าหยัง
อืม
พอไปอยู่ไสก็จุดธูปแหมจุดธูปบอกตลอด
อืม แม่น
อืม
บัดบ่าวเพชรแต่กี้
ค่อยบอกค่อยกล่าวเวลานอนเฮาก็กองกราบหัวบอด
ตอนข้อย ตอนอ้ายเป็นวัยรุ่นน่ะเว้าง่ายๆเนาะความคิดมันก็รุนแรงเนาะวัยรุ่นเนาะบ่ค่อยเชื่อดอกพี่น้องบัดนี้บัดอายุขึ้นหลักสี่หลักอันนี้มาแล้วมันแม่นอยู่เดะ <laughs> บัดนี้คิดไปคิดมามันสิมีอยู่เดะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ความคิดมันเปื้อนเปลี่ยนเดะบัดอายุคนหลายขึ้นน่ะ
ต้นให้นะต้นให้ต้นอะไรอยู่ในหันน่ะเบิ่นว่าเขาอยากเฮ็ดก็มาเฮ็ดเฮ็ดผู้ขาเด้อจะไปเฮ็ดที่บ้านเด้อ
อืม เออเออ ครับแม่
ผู้ขาจะเอาไปเผาไม้เนี่ยให้เผาถ่าน
อืมโอ้ต้องขอเพิ่นเนาะ
อืมอืม
อืม น้ำมนต์
เดี๋ยวเพิ่นก็บ่บอกว่า
แม่ เดี๋ยวเบิ่งใบแก้วเด้อ
โอ้ยเอาไปโลดบักลาเอาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้ข่อยเฮือนข่อยดอกแล้ว
อืม
เมื่อคืนนี่เจ็บหนักเนี่ยเจ็บหนักเนี่ยหนึ่งเจ็ดสามนี่มา
เออ
มันบอกคมพันน่ะขาควัน
สี่แม่มึงนี่
เออครับ
นั่น
ออกเจ็ดสี่กูศูนย์หลาย ตัวละสองแสน
อืม
อืม
ฟาดเมื่อคืนนี่
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดสามเจ็ดสองซื้อตัวละสองแสนสองแสนจับลักเจ็ด
รักถืออย่างดีแล้ว
ถือยังดีลักเจ็ดกับสาวพัน
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสอง
เออ แล้วเจ็ดเจ็ดสี่
มันออกเจ็ดเจ็ดสี่มันใจใจข่อยซะละข่อยได้เงินเกือบแสนบาท
เจ้าซื้อเลขอันนี้พ่อให้เด้อคันเฮาฝันพ่อ
เมื่อคืนถ้าไม่ค่อยถือข่อยได้เกือบแสน
ฝันพ่อ
เสื้อบอก
แบบว่าเจ้าที่เจ้าทางนี่เพิ่นซื้อเลขอิหยังอะ
แต่ให้อยุไปถึงห้าแปดเลขลาง
มาซื้อโลด เออ
ได้ห้าแปดเลขลางมัน
ง่ายเหลือเกิน
เจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่ได้ซื้อบาทนี่
จำไม่ถูกแล้วจำได้ทึ่งคือจำได้อันชื่ออันชื่อเลข <laughs> บริเสียเงินเงินซะอืม
เอาพอได้รุ่น
อืม
แต่น้องมนต์นี่ผมว่าเด้อพี่น้องข้อยว่ามันเสียหลายก็ได้เด้เขาว่าเนี่ย
เอางวดก่อนกระถือหาหาคอยกระถือ
เออ
คอยถือคู่งวดเลข
เอาแบบว่าสี่งวดถึงงวด
แต่ว่าคอยบ่ได้เรือว่าสันซะ
สี่งวดถึงงวดหนึ่งว่ะ
โลกแล้วนี่นะนึ่งนึ่งก็ออกรถอันนี้นะ
ออกดูดูเด้
บ่แม่น
รถเก๋งนี่ออกดู
คอยถือคู่งวด
ไว้พี่น้องคันเว้าคือ
แต่คอยบ่เรือจักกีบ
ว่าให้เขาได้อีกแล้วถือคู่งวดบัดนี้
อ้าวเว้าอีกกระถืออีกถือคู่งวดเลขนี่
คือแค่สิบพันเก้าพัน
โอ้ถือกีฬา
มันถือก็ถือตัวน้อยตัวหลายๆ
อันเนอ เออ
มันบ่ออกนั่น
เออ
อืมมันสิว่าจังได๋ซะ
คือตัวง่ายอืม
อืม
เนาะแม่
เอาโอเคนะแม่เนาะแซ่บๆเออครับครับ
จ้า โอเคนะคลิปนี้บาย
เดี๋ยวคุยกันคลิปหน้าคุยกันไหมพี่น้อง